ไงจะมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
ล้อมหัว
ล้อมหัวเฮ็ดหยัง ล้อมหัวเฮ็ดหยังเป็นหยังคือต้องมาล้อมหัว
โอ้ยล้อมหัวเฮ็ดเขต
เอาล้อมหัวเฮ็ดเขต
เออ
เขตวัดบ่
เออ เขตวัดเขตถนนบ่ให้งัวให้ควายมันขาว
ได้ยินข่าวไป ได้ยินข่าวไป
ข่าวอีหยังล่ะน้อย
FC แฟนคลับทักเขามาบอกหลายนี่ล่าสุดเป็นจังใดแม่น้องอุ๋งอิงได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นพ่อใหญ่จะเห็นไป
เออ
โพสต์ว่าจังใดแม่น้อยได้ออกมาโพสต์พี่น้องรู้สึกเดือดเพิ่นว่าเฮ็ดผิดแล้วโทษคนอื่นเอาหอดเฮือนนิสัยแบบนี้มีไว้ขังหมาเด้อเพิ่นว่า
เออ
เดือดร้อนมาซอยหลานตลอดขั้นสิเป็นแบบนี้บ่ต้องมาเผาผีกัน ตัดขาดกันเลยว่าสั่นพ่อใหญ่
หน่อยใดยะนี่หน่อยใด
แม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิงนี่ล่ะออกมาโพสต์รู้สึกเดือด หลังจากที่แม่หน่อยเพิ่นได้ออกมาโพสต์จังซี่แล้วพ่อใหญ่ FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจ หลายคนบอกว่าเกิดอีหยังขึ้นกับแม่หน่อยเนาะก่อนหน้านี้น้องอุ๋งอิงก็ได้ออกมาโพสต์คือกันพ่อใหญ่บ่แม่นเฉพาะแม่หน่อย
อุ๋งอิงว่าจังซี่
ว่าจังใดพ่อใหญ่
หนูคือเมื่อยน้ำข้นแท้
โอ้ยข่อยเมื่อยได้ยินลูกสาวว่าจังซี่ข่อยแฮงเมื่อย
แม่หนูแท้ๆคือเฮ็ดได้หนูเชิดชูว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน คือเฮ็ดกับครอบครัวหนูแบบนี้
หมายถึงว่ามีคนไปว่าให้แม่หน่อย แม่ของน้องแม่นบ่
แม่น
ซึ่งถ้าเบิ่งจากลักษณะการโพสต์ของน้องอุ๋งอิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับตีความหมายว่าต้องเป็นคนใกล้ชิดน้องอุ๋งอิงหลายเติบพ่อใหญ่
แม่น
แม่นบ่เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน แม่นบ่น้องเบิ่งจากลักษณะการโพสต์ของน้องคือว่าเมื่อยแห้งจังซี่แหมก็สิเป็นคนที่น้องให้ความฮักนั่นล่ะแล้วเป็นจังได FC แฟนคลับหลายๆคนบอกว่าบอกเป็นเสียงเดียวกันส่งกำลังใจ FC แฟนคลับพ่อ FC แฟนคลับแม่หลายคนบอกว่าเราเปรียบเสมือนล่มใต้ปีกแม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น
ล่มใต้ปีกเวลาที่ลูกสาวมีเรื่องอีหยังบ่สำบายใจ เกิดปัญหาอีหยังหลายๆคน FC แฟนคลับเปรียบเสมือนลมใต้ปีกคือว่าคอยพยุงคอยพยุงคอยเป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องบางคนก็บอกว่าแม่พ่อใหญ่คำทำนายของหลวงปู่เสือเคยทำนายไว้คือแม่นคักแท้หลายคนว่าเว้าหยังแน่พ่อใหญ่
ฮะ
เว้าหยังแน่
โอ้ยมันเว้าหยังมันก็เว้ายากอยู่เด้
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แม่น
เฮา FC แฟนคลับเข้าใจอยู่พี่น้องว่าหลายคนเป็นห่วงความรู้สึกบ่ว่าสิเป็นความรู้สึกของพ่อเอกแม่น้อยแล้วก็น้องอุ๋งอิงแต่ว่าคือเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้องเฮาเป็น FC แฟนคลับได้แค่ส่งกำลังใจแม่นบ่พ่อใหญ่บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจังซี่แหมเรื่องละเอียดอ่อนเฮาก็บ่ฮู้ตื้นลึกหนาบางนำเพิ่นว่าซั่นเถาะ
หลายๆคนก็ว่ากำลังใจเด้อลูกสาวเข้มแข็งเด้อ พ่อกับแม่นุชก็ยังอยู่ข้างๆลูกอยู่ เพราะว่าก็ทุกคนก็ฮู้อยู่ดอกว่ามันเป็นเรื่องหยังพี่น้อง อันนี้เว้าแบบตรงๆนั่นล่ะแต่ว่าเฮาบ่อยากเข้าไปก้าวก่ายซื่อๆเพราะว่าถือว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวเพิ่น ถือว่าเป็นเรื่องในครอบครัวเป็นคนใกล้โตซะไป เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนตอนนี้ฮู้เบิดแล้วล่ะว่าเรื่องหยัง แต่ว่าบ่ขอก้าวก่ายบ่ขอออกความเห็น แต่ว่าที่เฮ็ดได้ก็คือส่งกำลังใจให้ลูกให้เต้าเด้อลูกหลานเด้อ คือจัง นี่แหม คือจังแม่หมีผู้นี่ แม่หมีผู้ว่าจังไดตีแม่อยู่นี่เด้อล่ะแม่อีกคนของหล่าอยู่นี่เด้อเข้มแข็งสุดๆเด้อล่ะ สู้ๆว่าซั่นว่า ทาง เสี่ยนนท์หรือว่าพ่อนนท์นี่ล่ะพี่น้องก็เข้มแข็งพอเป็นกำลังใจให้เด้อลูก ขนาด อันพ่อๆแม่ๆหลายๆคนเพิ่นก็บ่ใครออกความเห็นหลาย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนั่นล่ะก็ส่งกำลังใจให้บ่แน่ดอกพ่อใหญ่อาจสิเป็นคือจังว่าใจเย็นก่อนค่อยคุยกันจังซี้แหมใจเย็นๆก่อนถอยออกมาคนละก้าวก่อนว่าซั่นเถาะ
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพี่น้อง
นั่นล่ะ ทุกปัญหามีทางออก
แม่น
หลายคนส่งกำลังใจเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อย่างที่เฮาฮู้กันพี่น้องเฮ็ดงานซุมื้อพ่อใหญ่บางวันวิ่ง2-3งานจังซี้แหมแล้ว พอตั้งแต่มาพ้อกับเรื่องราวจั่งซี้เนาะก็สินั่นล่ะพี่น้องก็สิเมื่อยแฮงอยู่แต่ว่าก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่นั่นล่ะ ในส่วนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ เฮาก็ได้แค่ส่งกำลังใจ
แม่น ก็ถือซะว่า นี่มันใกล้บุญใหญ่เนาะ
ค่ะ
ก็ธรรมดาก็มีมารมีหยังเข้ามาแหน่
ก็มีเรื่องบ่สำบายใจเฮ็ดบุญใหญ่ว่าซั่นเถาะ
ธรรมดา แม่น
วันที่12มกราคมพี่น้องที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพ่อใหญ่เนาะจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นมีงานบุญใหญ่ซึ่งพ่อเอกแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครอบครัวของเพิ่นนี่ล่ะก็ถือได้ว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ว่าซั่นเถาะ ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปให้ ชาวบ้านได้เบิ่งกัน
แม่น
นั่นล่ะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่
แต่ว่าถ้าถามว่าเลโตนบ่เลโตนลูกแฮงๆ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นจัดการไป เรื่องที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็มีทางออกเอง ส่วนอุ๋งอิ๋ง ส่วนรัตนาพรหนูก็ต้องเดินไปข้างหน้าให้ได้ เพราะว่าเรื่อง มันสิเข้ามาหลายเรื่องก็นี่อยู่ที่ชั่วชีวิตคนเนาะ
อืม
มันก็ต้องผ่านไปให้ได้ ถ้าเฮาผ่านเรื่องนี้ไปได้ เรื่องหน้าปัญหาเข้ามาเฮาก็สิผ่านได้คือกัน
อืมซึ่งถ้า
คือขั้นใดนี่ล่ะสิขึ้น
จั่งใดพ่อใหญ่
93มันก็ต้องขึ้น91 92ก่อน
ต้องเป็นไปทีละสเต็ปว่าซั่นเถาะ
แม่นต้องเป็นไปตามลำดับขั้นของมัน
นั่นล่ะถ้า FC แฟนคลับผู้ใดที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นว่าปกติแล้วน้องบ่แม่นคนสิโพสต์อิหยังพร่ำเพรื่อพ่อใหญ่แม่นบ่ล่ะส่วนมากแล้วจะเป็นโพสต์ในด้านพลังบวกเนาะ ส่งงานค่ะขอบคุณ FC พ่อ FC แม่จังซี่แหมหรือว่าเวลาศิลปินในวงการเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นมีการออกซิงเกิลน้องก็สิมีการแชร์ แล้วก็ส่งกำลังใจขอให้ปังๆจังซี่เนาะพ่อใหญ่เนาะแต่ว่าเทื่อนี้หลายคน FC แฟนคลับตกใจพอสมควรพ่อใหญ่เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้ออกมาโพสต์ถือว่าโพสต์นี้ก็ บ่ปกติบ่ค่อยเห็นน้องโพสต์ออกมาลักษณะนี้เหลียวเบิ่งอย่างเดียวนี่พ่อใหญ่
แนวเขต
ฮะ
แนวเขต
เหลียวเบิ่งแนวเขต
เออ
เหลียวเบิ่งหยังกระดอกกระเดี้ยแท้
เอามันจังสิบ่ได้ลุกล้ำ
อ๋อ
การเฮาต้องมีมาตรฐาน
เอานี่ล่ะบัดนี้เบิ่งคลิปนี้เป็นประจักษ์พยานนำกัน
ฟ้าวล้อมเลย
พ่อใหญ่ผานสิกั้นเขตฮั้วอันนี้เป็นฮั้ววัดบ่พ่อใหญ่
เออ
ฮั้ววัดแม่นบ่
แม่นอย่าไปคิดหยังหลาย
แต่มีปัญหาคือว่ามาเบิ่งคลิปนี้เลยว่าซั่นเถาะ
แม่นนี่จังซี่แล้ว
<laughs> จังได
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ขายได้หยังเด้ เพิ่นก็เอาให้ซื่อๆ เออเพิ่นทานให้วัดให้ว่า <coughs> ก็เฮาก็ล้อม รั้วเพราะว่าให้มันเป็นเขตสงฆ์ซื่อๆดอก ก็ให้คนรู้จักว่าเออนี่เด้อวัดเด้อ นี่เด้อนาเด้อจังซี่ซื่อๆ
อันนี้เป็นการเตรียมงานพี่น้องเตรียมงานวันที่18มกราคม นี่ละใกล้แล้วหลายคนบอกว่าโอ้ยพ่อใหญ่อีกตั้งโดนเจ้าคือฝ้าวมาเตรียมแท้ฝ้าวตัดหญ้าแท้ เดือนหนึ่งคราวเดียวพี่น้องแป๊บเดียว แป๊บเดือนหนึ่งแป๊บเดียว อันนี้คือ องค์พระธาตุพุทธวงศ์พี่น้องนี่แหละวันที่18มกราคมเพิ่นสิมาจัดงานอยู่หม่องนี่ละใส่ละป้ายลูกสาวหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อันนี้มันพ่อใหญ่คำผานตัดหญ้าไว้พี่น้อง เตรียมสถานที่
นี่ลูกสาวก็ได้
จ้
รัตนาพร เธอไหวบ่รัตนาพร
เธอไหวบ่
สู้นะลูกนะสู้ๆนะ พอเป็นกำลังใจให้
สู้อยู่แล้วค่ะ
เออ
สู้ๆ
สู้ๆ รัตนาพรยังไหวเข้มแข็ง สู้
เอาจังสันละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ